ไอ้ถูกแล้วไอ้ เจ้ารู้ไหมป่าแห่งนี้คือสมบัติของพวกเราทุกคน
ข้ารู้ข้าอยู่มาตั้งแต่เด็ก
เจ้าต้องรักษา นี่คือที่อยู่อาศัยของเจ้า ผักกระถินข้างหลังก็เป็นอาหารของเจ้า มากแล้ว
ทำไมท่านรู้ว่าตัวเองแก่
โอ้วิธีสังเกตว่าแก มันมีคุณสมบัติอยู่3 ข้อ
อะไรไงสองข้อ
3 ข้อ
สามข้อเลยเหรอ
ข้อแรกก็คือขี้ลืม
ข้อแรกขี้ลืม
ใช่แล้ว
ข้อที่สองล่ะ
ลืมแล้ว
แล้วข้อที่สามล่ะ
จำไม่ได้
งั้นข้าไม่ถามต่อเลย
ของก็ดีจริง
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวมองหน้าเดี๋ยวมองหน้า
เขามาทำอะไรกันเยอะแยะ
เร็วเร็วเร็ว
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถอยเร็วผีสิ
เจ้าบอก สบายดีนะ
อย่าไปดูมัน เราไปต่อเราเจอเมาคีแล้วเดี๋ยวเมาคีมันจะไปไหนก็ช่างหัวมันเดี๋ยวเราไปต่อ
ต้องตาม
เราไปดูป่าดีกว่า ป่าทอง
อานี่อานี่
เดี๋ยวนะ
หอบเนี่ย
หอบเลยล่ะ
อย่าหัวเราะมากพูด
เธอพูดแบบนี้ฉันหัวใจวาย
หิว ไม่เหลือซากแน่วันนี้ เราเล็กรถจากของลอยเลย ของก็ดีจริง
เมียเอ้ยแต่กลับไปบ้าน
ๆหนูที่บอกสามีหนูด้วยกันว่า เป็นไปแล้วก็แล้ว
เองต้องลงกันว่าไม่ต้องบอก
มันไม่รู้
โอ้ยมันจะได้บูชาไหม
โอเคนะโอเคนะ
เดี๋ยวรอก่อนเด้อผีเอ้ย
ผีในหัวนี่
เราเป็นลมจริงๆไง
เอาเงียบๆนะครับอาจารย์สมาธิเราบูชาจริงๆผม เวลาพวกผมปฏิบัติกิจกรรมเขาธงอันนั้นนะครับพวกผมจะจุดเข้าค่ายตลอดเวลาแล้วก็จะมีศาลตรงนี้เคยไปไหว้ยังนะ ศาลที่ ศาลประจำชาติ วันนี้ ได้ยินข่าวว่า เมาคลีได้ทรัพย์สมบัติมากมาย
เมาคลีได้ทรัพย์สมบัติมากมาย
จากถ้ำวังเย็นแห่งนี้
จากถ้ำวังเย็นแห่งนี้
ลูกจะขอ
ท
ทรัพย์สมบัติ
ไป
เพื่อ ใช้ในครอบครัว
จึ
งได้นำเทพี
มา
บูชายัน
มาบูชายัน
ให้แก่เจ้าพ่อวังเย็น
ให้แก่เจ้าพ่อวังเย็น
ขอเจ้าพ่อวังเย็น
ขอเจ้าพ่อวังเย็น
ได้โปรดพิจารณา
ได้โปรดพิจารณา
สีเหลืองเป็นอันดับแรก
สีเหลืองเป็นอันดับแรก
อ้าวทีนี้ทุกคนนะครับเอาตัวตั้งจิตอธิษฐานนะครับเพื่อที่จะเปิดถ้ำวังเย็นเอา เดี๋ยวนะ ปักลงก่อน ปักลง รวบปักเลย แล้วนั่งลงปกตินั่งลงตามปกติ
นี่แผน
เอบีตั้งอธิษฐานจิตกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม
การเองแม่หนูแรง
อย่าไปกลัว
ฟาดเลยแหละ
เจ้าอย่าเข้าไปนะบางที
มีอาวุธ
ก่อนจะพูดอาวุธ
จะเข้าไปดูว่าในถ้ำมีอะไร
อย่าเข้าไปเลยมันอันตราย
แต่ข้าขอถามอะไรท่านก่อนได้ไหม
ได้ดิ
สบายดีไหม
ไม่ค่อยจะสบายเป็นธรรมดาของคนแก่
ข้ารู้สึกว่าท่านจะไม่สบายนะ
ใช่แล้ว
ปกติแล้วหมีจะไม่ใช่หนังอย่างนี้นะ
เพราะว่าหลายปีก่อนไฟไหม้ป่ามา
หมีเลยดำหมด
ใช่แล้ว
หนังหมีนี่จะมีขนด้วยนะ
ใช่หนังหมีจะมีขน แต่เพราะว่าไฟไหม้ป่ามาใหม่ขนก็เลยหา
ไม่เป็นไร
เร็วๆเธอ
ข้าจะเข้าไปเอา
อย่าเข้าไป
ข้าจะเข้าไป
เพราะในถ้ำแห่งนี้มันอันตรายยิ่งนักใครที่
ข้าจะเข้าไปดู
ไปจากถ้ำนี้
เดี๋ยวนะ ข้ารู้สึกอะไรไหน ตอนนี้ข้ารู้สึก
รู้สึก
ข้ารู้สึก
ว่า
ว่าข้าจะเหยียบน้ำ
โอ้ย น้ำเต้นะเมาขี้โดยเฉพาะน้ำเต้นี่ หลาย
น้ำแม่อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไร ปล่อยข้าข้าจะเข้าไปข้างใน
อย่า เมาขี้ลูกรบเจ้าอย่าเข้าไปอย่าเมาขี้
เราเจอของจริง ไอ้
อะไรเลย
มาเปลี่ยนจิตของข้า
เมืองหยังแค่ โอ้ย นี่ช่วยเราใช่ไหม ไม่เจอทีเหรอ
เมียขี้พากันเมาขี้พากันมา
ตายซะ เลย แกไม่ได้กินเลย
เจ้าอย่าเอาไปใครที่เอาสมบัติจากถ้ำนี้ไป
ทำไม
มันจะมีอันเป็นไปเจ้าอย่าเอาไป อย่าเอาไปอย่า
ใส่หรือยังถังขยะ
ไปเบิ่งกันไปพญานาคกันอยู่ โจโจ ละผู้จังน้องงามงามละผู้จังน้องอย่างพ่อเจ้า เกิด มีคนมาตอนไอ้ผู้ฟังบ้านเกิดตั้งตัวผู้ฟังมานอนหลับเสียตา เสียบอคือว่าฟางมี หน้าโต มีองค์ขันบอมีใหม่ ตกไม่โตมาเป็นป่ามีตาบอมีละน้องปางอ่อนละน้องจังไหนตกแข่งให้น้องคือเจ้า ตกให้น้องมาเป็น หัว เป็นปีคู่กันกันนานาวันนากันนานาวันนาหางตาเจ้าทับเธอ หางตาเจ้าทับเธอหลงรักเธอมาดนแล้วหลงรักเธอมาดนแล้วมา
ยังไม่หันเลย ก็มาพี่น้องก็ ยอ สมองน่ะเคยจำอะไรได้ไหม ลองหา ทำอะไรไม่ได้คิดอะไร ก็ยิ้มให้กัน สอง